จังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับโรงเรียนสตรีสิริเกศจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเพื่อน้อมแสดงความอาลัยถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด บุคลากรทางการแพทย์ คณะครู นักเรียน ได้ร่วมถวายอาลัยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดบ่ได้ในการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีคณะครูนักเรียนและกับประชาชนจำนวนหลายครับร่วมบริจาคโลหิตในเถื่อนี้เพื่อน้อมแสดงความอาลัยและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระองค์ นับเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวง แต่พระราชจริยวัตรนะครับอันงดงามและพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าจะยังคงสถิตอยู่ในใจพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าของชาวจังหวัดศรีสะเกษตลอดไป โดยโรงเรียนสิริเกศครับเป็นมงคลนามเมื่อครั้งวันที่ 19 พฤศจิกายน ขออภัยครับ 2498 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมโรงเรียนสตรีสิริเกศพร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเยี่ยมราษฎรจังหวัดศรีสะเกษในการเสด็จเทือนั้น พระองค์เองก็ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียน ต่อมาในปีพ.ศ. 2499 ก็ได้พระราชทานนามโรงเรียนว่าสิริเกศอันเป็นมงคลนามของโรงเรียนจนฮอดปัจจุบันครับ
ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและกะพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรในด้านการศึกษาทรงส่งเสริมเยาวชนของชาติให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมทรงรับนักเรียนยากจนขาดโอกาสทางการศึกษาที่ทรงพบด้วยพระองค์เอง ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ โดยทุนการศึกษานี้ได้พระราชทานให้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงเด็กพิการให้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนต่างๆ ตามความสามารถ จนจบการศึกษาเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคต ด้านงานสังคมสงเคราะห์พระองค์ก็ได้พระราชทานความซอยเหลือให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งด้านการสาธารณสุขและกะสังคมสงเคราะห์ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างมากมาย โดยทรงตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดีและกะสามารถที่จะเฮ็ดประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้นำค่ะ